สวัสดีค่ะ ขวัญจาก StartUp Now นะคะ วันนี้ขวัญจะมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ว่าถ้าเราอยากได้รูปภาพสวยๆมาใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบ เอาไปประกอบคอนเทนต์ เอาไปประกอบรูปที่เอาไปใช้ในธุรกิจนะคะ เราจะไปหารูปสวยๆมาจากแหล่งไหนได้บ้างนะคะ รวมไปถึงเราจะต้อง มีขั้นตอนยังไงในการนำไปใช้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ทุกท่านคงจะทราบดีนะคะ ว่ารูปภาพเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆในการขายของออนไลน์เนาะ เพราะว่าคนเราอะค่ะ เขาเห็นรูปภาพเท่านั้นนะคะ คือเขาไม่ได้เห็นสินค้าจริง เขาไม่ได้เจอคนที่เป็นคนขายอย่างเราที่เป็นเจ้าของหรือเป็นเซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะตัดสินว่าเขาอยากที่จะซื้อกับเจ้าไหนจะดูที่รูปภาพเป็นสำคัญนะคะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราอะอยากที่จะได้รูปสวยๆเนาะ เอาไปประกอบงาน เช่นทำคอนเทนต์นะ สิ่งที่ห้ามทำเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกท่านดูที่หน้าจอ สิ่งที่ห้ามทำเลยก็คือเหมือนกับเราเข้ามาที่หน้า Google อ่ะ สมมติว่าเราเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วเราอยากที่จะได้รูปกาแฟสวยๆ เราอาจจะถ่ายรูปกาแฟเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วเรามา search แบบนี้ เช่นพิมพ์คำว่า coffee อ่ะ แล้วก็กดไปที่คำว่า image อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ห้ามทำนะ แล้วเออเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดรูป เออรูปกาแฟนี้สวยจังนะคะ ดาวน์โหลดไปใช้ อันนี้เป็นสิ่งที่ขวัญแนะนำว่าอย่าทำนะ เพราะว่าบางทีรูปที่มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ มันอาจจะเป็นรูปที่ติดลิขสิทธิ์ได้นะคะ แล้วเราอาจจะนำไปใช้ประกอบคอนเทนต์เท่านั้นเองนะคะ แต่มันไม่ มันไม่คุ้มอะถ้าเราจะมาโดนฟ้องที่หลังนะคะ เวลาที่เราจะอยากที่จะหารูปสวยๆอะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้ดาวน์โหลดกันผ่าน Google Image แบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำกันก็คือเขาจะไปดาวน์โหลดผ่านพวกเว็บไซต์ที่เรียกว่าเว็บสต็อกนะคะ ก็คือจะเป็นเว็บสต็อกรูป ก็คือจะเป็นเว็บที่รวมรูปภาพต่างๆนะคะ ที่ช่างภาพมืออาชีพเนี่ยเขาถ่ายแล้วเอาขึ้นไปอยู่บนเว็บไซต์เหล่านั้นนะคะ บางเว็บก็เป็นการรวมรูปภาพที่เราสามารถนำไปใช้ได้ฟรีได้นะ วันนี้ขวัญก็จะมาแนะนำนะคะคร่าวๆเลย สี่ เว็บไซต์นะคะ ที่ขวัญใช้อยู่ประจำแล้วขวัญก็รู้สึกว่ารูปภาพเนี่ยค่อนข้างสวยนะ เว็บไซต์แรกนะคะ ที่จะแนะนำนะคะ ชื่อว่าเดี๋ยวพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ unsplash dot com นะคะ U N S P L A S แล้วก็ H อย่างนี้นะคะ ก็ search ลงไปนะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมากดกดผ่านมาตรงนี้ด้วย เป็นเว็บไซต์นะคะ เห็นไหมก็ขึ้นมาอันแรกเลย unsplash dot com นะคะ beautiful free image นะ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ พวกเว็บสต็อกรูปต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะหน้าตาเหมือนกัน คือเวลาที่เราคลิกเข้ามาที่หน้าแรกอะค่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเราอยากที่จะเป็นเหมือนถามเราเป็นช่องผลการค้นหานะคะ ว่าเราอยากได้รูปประมาณไหนอะสมมุติเราอยากได้รูปกาแฟ เราก็พิมพ์ coffee ได้เลย เห็นไหม ก็จะมีรูปกาแฟสวยๆขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ รูปพวกนี้เราสามารถกดดาวน์โหลดมาใช้นะคะ กับงานคอนเทนต์หรืองานต่างๆของเราได้อะสมมติเราอยากได้รูปนี้นะคะ ก็คลิกหนึ่งครั้งใช่ไหม เราก็กดตรงนี้ได้เลยดาวน์โหลดฟรีนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาใช้มารวมอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์ของเราละนะคะ แต่ขวัญจะแนะนำแบบนี้นะคะ ว่าเวลาที่เราเข้าเว็บไซต์ที่เป็นเว็บสต็อกที่รวมรูปภาพแบบนี้ค่ะ อย่าง Unsplash ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่เรา search เข้าไปใน Google นะ เช่นเรา search คำว่า free photo คือนอกเหนือจาก Unsplash นะคะมันจะมีอีกหลายเว็บเลยเห็นไหมคะ มี Pexels มี Pixabay เลื่อนลงมามี Stock Snap เยอะแยะเต็มไปหมดเลย สิ่งที่ขวัญจะแนะนำก็คือ เวลาที่เราเข้าเว็บสต็อกมาเราควรที่จะอ่านเงื่อนไขเขาด้วยนะคะ คือบางเว็บเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เราดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องให้เครดิตเลย แต่บางเว็บไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือบางเว็บแนะนำว่าถ้าคือเขากำหนดเลย เขากำหนดว่าถ้าจะเอารูปไปใช้เนี่ยจะต้องใส่เครดิตลงมาด้วย ถ้าคุณไม่ใส่เครดิต ถือว่า ทำผิดสัญญาเราสามารถฟ้องได้นะคะแต่อย่าง Unsplash เนี่ยวันนี้ที่ขวัญจะแนะนำในคลิปนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเว็บที่ไม่ต้องให้เครดิตก็ได้ สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยอะเวลาดูเวลาที่เราอยากจะเช็คว่าเอ้ยเว็บนี้เราดาวน์โหลดรูปไปใช้แล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องให้เครดิตไหมนะคะ ให้กดตรงนี้พยายามหาเข้าไปในเว็บแล้วพยายามหาคำว่า license นะคะ ที่แปลว่าเหมือนกับ สัญญาของเขาอะว่า ของเขาเนี่ยมี license ยังไงอะอย่างไอ้ตรงเนี้ยมันของ Unsplash ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จุดสามจุดแล้วก็ license นะคะ เขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยเห็นไหมว่ารูปภาพทุกรูปสามารถดาวน์โหลดได้ สามารถใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น commercial หรือ non commercial นะคะ ก็คือเอาไปใช้ในธุรกิจได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เครดิตเห็นไหม ไม่จำเป็นที่จะต้องขออนุญาต แต่ว่าถ้าจะให้เครดิตได้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบขอบคุณมากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เว็บไซต์แรกนะคะ Unsplash นะคะ สามารถใช้ได้เอาไปโหลดใช้ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เครดิตนะคะ แต่ก็มันก็จะมีสิ่งที่คุณห้ามทำนะ เช่น ห้ามเอารูปไปขายนะคะ หรือว่าห้ามไปทำธุรกิจแข่งขันกับเขา เช่น ดาวน์โหลดรูปไปแล้วไปเปิดเว็บแบบ ที่ให้ดาวน์โหลดคล้ายๆกับ Unsplash นะคะ อ่ะต่อมาเว็บไซต์ที่สองนะคะที่ขวัญแนะนำแล้วก็ขวัญค่อนข้างชอบรูปจากเว็บนี้นะคะ ก็จะชื่อว่า Pixabay นะคะ Pixabay สะกดอย่างนี้นะคะ P I X A B A y dot com อ่าก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมหน้าตา layout มันจะคล้ายๆกันอ่ะสมมติเดี๋ยวเว็บนี้เราลองเปลี่ยนเป็นคำว่า coconut บ้างเห็นไหมมะพร้าวอ่ะมี ขวัญสอนทั่วประเทศนะก็จะมีเป็นเหมือน เอส เอ็ม อี ที่ขายเกี่ยวกับพวกน้ำมันมะพร้าวค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีเราถ่ายรูปอะ มะพร้าวเองอะไม่ค่อยสวยหรอกเราเอามาเรามาเอาพวกรูปมะพร้าวจากเว็บพวกนี้ดีกว่าเห็นไหมคะถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะ อ่ะก็อันนี้ก็แนะนำเป็นอีกเว็บหนึ่งนะคะเหมือนกันเวลาที่เราเข้าเว็บสต็อกนะอย่าลืมว่าเราจะต้องกดอ่านลายเส้นด้วยถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลายเส้นของ Pixabay นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอกดกลับไปที่หน้าแรกก่อน น่าจะอยู่ประมาณนี้ นะคะอาจจะเป็นคำว่า เอฟ เอ คิว มั้ง นี่ไง มันก็จะมีตรงนี้นะคะ เห็นไหมคุณสามารถเราเราสามารถใช้รูปภาพได้ไหมคุณสามารถใช้รูปภาพได้หรือเปลี่ยนแปลงรูปได้นะคะ สามารถนำไปใช้ในทางธุรกิจได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เครดิตเห็นไหม คือเวลาที่เราจะใช้รูปจากเว็บไหนพยายามเช็คก่อนนะแต่อันนี้ขวัญสรุปให้ละสองเว็บเมื่อสักครู่มี Unsplash นะคะแล้วก็ปัจจุบัน Pixabay นะคะสามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เครดิตนะคะแล้วก็สามารถใช้ในทางธุรกิจได้อ่ะเว็บไซต์ที่สามนะก็คือชื่อว่า Pexels นะคะ P E X E L S นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเห็นไหม Free Stock Photo นะคะ ถ้าเราอ่านเนี่ยอันเนี้ยดีมากเลยคือมันเขียนมาตั้งแต่อยู่ในอยู่ใน Google ละเห็นไหมคะ Free Stock Photo ที่สามารถใช้ได้สามารถใช้ในเชิงธุรกิจได้ไม่ต้องให้เครดิตนะคะเนี่ยอันเนี้ย ก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลอง search เป็นคำอื่นบ้างอ่ะเช่นคำว่าเอาอะไรเดีย เป็นคำว่าพริกแล้วกันเนาะ chili อ่ะก็จะเห็นไหมมีพริกสวยๆเยอะแยะมามากมายเลยนะคะหรือจะเป็นคำว่า food อะไรอย่างนี้ก็ได้นะอันเนี้ยก็สรุปเหมือนกันนะคะสามเว็บที่ขวัญแนะนำไปจะมี Unsplash Pixabay นะคะแล้วก็ Pexels สามเว็บนี้เป็นเว็บที่เราสามารถใช้รูปได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เครดิตนะคะก็ถือว่าเป็นเว็บรวมรูปฟรีที่ ที่แบบดีมากๆนะคะต่อมา ขวัญขอเดี๋ยวขวัญจะขออนุญาตแนะนำอีกสักตัวหนึ่งนะคะคือเว็บนี้เป็นเว็บที่คนใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะชื่อว่า Freepik มันจะสะกดอย่างนี้นะ F R E E P I K นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักก็ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูดูนะคะ ใครที่ใช้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดู license เพิ่มเติมของ Freepik ว่าเขาอนุญาตให้เราใช้ได้แค่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปที่ freepik dot com เว็บ Freepik นะคะ ข้อดีของมันก็คือถ้าถ้าเราลองใช้ดูนะ คือถ้าเราลองใช้เทียบกันเลยทั้งสี่เว็บเนี่ย Freepik จะเป็นเว็บที่รูปสวยมากที่สุด แล้วก็ถ้าเราลอง search คำต่างๆอ่ะ coconut มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรูปให้เลือกเยอะนะคะ คือมีหลายมุมมากๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง search ดู เนี่ยค่ะ คือมันจะมี แบบมะพร้าวเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญมันจะมีมะพร้าวในลักษณะที่ทั้งเป็นรูปจริงนะคะ แล้วก็เป็นรูปวาด เห็นไหมอันนี้มันเป็นรูปวาดแบบเหมือนมือวาดนะคะ สวยๆ ให้ลองเลือกใช้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนก็จะใช้ Freepik กันค่อนข้างเยอะเนี่ย เราจะสังเกตโหสวยๆเยอะมาก แล้วลักษณะของ Freepik เนี่ยจะค่อนข้างเป็นธุรกิจนะ คือสามารถนำไปใช้ในเชิงแบบเหมือนกับรูปมันสวยพอที่จะเอาไปใช้ประกอบแบบงานธุรกิจต่างๆนะคะ อ่ะแต่ว่าสิ่งที่ขวัญจะแนะนำก็คือคนหลายๆหลายๆคนนะคะใช้ Freepik มาเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่าจริงๆ license ของ Freepik อ่ะเขาไม่ได้อนุญาตเหมือนไอ้เว็บสามเว็บแรกนะคะที่เป็น Unsplash Pexels แล้วก็ไอตัว Pixabay คือไอ้สามเว็บแรกอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้เครดิตถูกปะแต่จริงๆแล้วถ้าเป็น license ของ Freepik เนี่ย Freepik เขาบังคับนะคะคือเขาบังคับว่า ถ้าสมมุติจะเอาเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีอ่ะแต่ถ้าจะเอาเว็บเอารูปภาพของเขาไปใช้อ่ะ จะต้องให้เครดิตเสมอนะคะเนี่ยลองอ่านดูนะคะ มันจะมีลักษณะของ เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นเหมือน ข้อสัญญานะคะที่ Freepik เขามีขึ้นอยู่ในเว็บของเขาว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ใช้แบบฟรีคุณจะต้องให้เครดิตเสมอโดยที่การให้เครดิตเนี่ยจะต้องเป็นการให้เครดิตคำว่า Design by Freepik นะคะลักษณะเขามีตัวอย่างให้ดูด้วยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเอาไปประกอบเว็บมันจะต้องมีคำด้านล่างอยู่ตรงเนี้ยคำว่า Design by Freepik นะคะหรือเป็นงานแบบ เป็นงานออฟไลน์อย่างเงี้ยเป็นป้ายต้องมีคำนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตอนนี้ใครที่ใช้ Freepik อยู่แล้วเป็นแบบฟรีนะ คุณจะต้อง พิมพ์คำว่า Design by Freepik ให้เครดิตเสมอไม่งั้นจะผิดในเงื่อนไขข้อสัญญาของเขาและอาจจะมีเรื่องของการเหมือนกับฟ้องร้องภายหลังได้นะคะ ปกติเนี่ยถามว่าขวัญบริษัทของขวัญนะคะใช้ Freepik ไหมขวัญจะตอบว่าใช้นะคือขวัญใช้ไอ้พวก Unsplash Pixabay เนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะว่ารูปเขาสวยก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้มีรูปภาพเยอะมากนะคะ สุดท้ายที่ขวัญอยากจะแนะนำ Freepik เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไปลองไปดูในส่วนของราคากันนะคะ Freepik ถ้าเป็นแบบฟรีใช้ได้แต่ต้องให้เครดิตอ่ะแต่ถ้าเราไม่อยากที่จะให้เครดิตนะเราสามารถเสียเงินนะคะเพิ่มเติมได้ซึ่งจริงๆราคาของ Freepik อ่ะถือว่าค่อนข้างถูกมากนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะราคาของเขาจะประมาณนี้คือถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นลักษณะมันจะเป็นลักษณะแบบบุฟเฟ่นะคือมันจะมีเว็บอื่นๆที่เป็นเว็บสต็อกที่ค่อนข้างราคาสูงใช่ไหมคือสมมุติว่าอาจจะแบบพันห้าสองพันโหลดได้โหลดได้สิบรูปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า Freepik ไม่ใช่นะคะ Freepik จะเป็นลักษณะว่าเหมือนคล้ายๆบุฟเฟ่คือเราจ่ายเงินก้อนหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็โหลดอะไรก็ได้เลยนะคะ เราเสียเงินเดือนละนะสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองเราสามารถใช้รูปใน Freepik ได้ทั้งหมดเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็อันนี้ขวัญแนะนำนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยงบน้อยเราไม่อยากที่จะแบบเหมือนเสียเงินนะคะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เครดิตเวลาเราใช้ผลงานใช้รูปเหมือนกันนะคะเราก็ไปใช้ไอ้พวกเว็บที่เป็น Unsplash Pixabay หรือว่า Pexels นะคะที่เขาสามารถเปิดให้ใช้ได้ฟรีเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะมาใช้เว็บโหลดรูปอื่นๆเราก็ทำให้ถูกต้องนะอย่างยกตัวอย่าง Freepik เนี่ยคนใช้เยอะแต่ว่าอาจจะผิดเงื่อนไขของเขานะถ้าคุณอยากใช้ Freepik อ่ะถ้าเราอยากจะใช้ฟรีเราก็ต้องให้เครดิตถูกไหมคะตามที่ขวัญแนะนำไปหรือแบบที่สองเราก็เสียเงินเลยแต่คุ้มมากๆนะคะก็คือแค่สามร้อยหกสิบบาทต่อเดือนนะคะก็สามารถดาวน์โหลดรูปอะไรก็ได้ใน Freepik ได้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็วันนี้ขวัญก็แนะนำคร่าวๆสี่เว็บนี้นะคะอาจจะไม่ได้แนะนำเยอะมากเพราะว่าจริงๆมันมีหลายเว็บมากๆอะค่ะถ้าเราลอง search free photo เนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะใน Google แต่ว่า จากที่ขวัญเคยใช้จริงๆในธุรกิจนะนะคะสี่เว็บที่แนะนำเนี่ยเป็นสี่เว็บที่ใช้ได้จริงมากที่สุดถือว่ารูปค่อนข้างสวยที่สุดนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านลองไปลองใช้ดูนะว่าชอบเว็บไหนอาจจะมา sharing กันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะถ้าใครนะคะสนใจเรื่องของเทคนิคการตลาดดีๆนะคะรวมไปถึงเทคนิคอื่นๆในการทำการตลาดในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง StartUp Now ไว้ด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้อย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเผื่อว่าในอนาคตที่ทางเรามีคลิปดีๆออกมาทางทุกๆท่านเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปเหล่านั้นวันนี้ทางขวัญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ